คืนนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องเล่าที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของเมืองมัณฑะเลย์ครับ เป็นตำนานของหุ่นเชิดที่ต้องคำสาป คำพูดชวนขนลุกนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในค่ำคืนนี้เท่านั้นเองครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดำดิ่งสู่ความมืดนี้ไปพร้อมกัน แต่ก่อนอื่นถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเล่าลึกลับแบบนี้อีก อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่นครมัณฑะเลย์ในประเทศเมียนมาครับ ดินแดนที่เต็มไปด้วยเจดีย์สีทองอาราม แล้วก็มีแม่น้ำอิราวดีไหลผ่าน เป็นสถานที่ที่ความเชื่อเรื่องเร้นลับกับวิถีชีวิตของผู้คนเนี่ยแทบจะแยกกันไม่ออกเลย ต้องบอกกันตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันไม่ใช่นิทานสวยงามเอาไว้กล่อมนอนนะ แต่มันคือตำนานที่ผู้คนแถบนั้นเชื่อกันว่าเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่อาจจะติดอยู่ในความคิดไปอีกนานเลยแหละครับ เอาล่ะ เรามาเข้าสู่ใจกลางของเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องนี้มีจุดเริ่มต้นจากชายคนหนึ่งครับ ที่ฝีมือของเขาเนี่ยสุดยอดพอๆกับความปรารถนาอันแรงกล้าที่เขามีเลย ตัวเอกของเรื่องนี้มีชื่อว่าอูหม่องครับ เขาเป็นสุดยอดนักเชิดหุ่นแห่งมัณฑะเลย์เลยก็ว่าได้ ฝีมือของเขานี่หาตัวจับยากมากครับ ชาวบ้านล่ำลือกันว่าเขาสามารถมอบวิญญาณให้กับหุ่นไม้ทุกตัวที่เขาสร้างขึ้นมาได้จริง แต่ถึงจะเก่งแค่ไหน อูหม่องก็ไม่เคยพอใจในฝีมือตัวเองเลยครับ เขามีความปรารถนาสูงสุดอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการสร้างผลงานชิ้นเอกเป็นหุ่นเชิดที่มีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ และก็ความหลงใหลนี่แหละครับ ที่ผลักดันให้เขาก้าวข้ามเส้น ไปสู่ศาสตร์มืดต้องห้าม และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องเลยครับ คือวิธีที่โอหม่องเลือกใช้เพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการมา มันเป็นการตัดสินใจที่ล้ำเส้นความเชื่อและอาคมทุกอย่างไปเลย เขาไม่ได้เลือกใช้ไม้สักทองชั้นดีเหมือนเคยนะครับ แต่สิ่งที่อูหม่องทำคือการแอบเข้าไปในป่าช้าท้ายหมู่บ้านในคืนเดือนมืด แล้วก็ไปขุดเอาไม้จากโลงศพของนักโทษประหารที่ตายอย่างทุรนทุราย เพื่อเอามาเป็นวัสดุหลักในการสร้างหุ่นตัวใหม่ของเขา ว่ากันว่าเขาใช้เวลาแกะสลักหุ่นเจ้าชายรูปงามตัวนี้อยู่ถึง เจ็ด วัน เจ็ด คืนแบบไม่หลับไม่นอนเลยนะครับ และที่น่าแปลกก็คือทุกครั้งที่สิ่วกรีดลงไปบนเนื้อไม้ จะมียางไม้สีแดงสดเหมือนเลือดไหลซึมออกมาตลอด และในคืนสุดท้ายเขาก็นำเส้นผมจากศพที่ขโมยมาติดลงบนหัวของหุ่น ทันทีที่ทำเสร็จ ว่ากันว่าดวงตาแก้วของหุ่นตัวนั้นก็ลืมตาขึ้นมาเอง ในที่สุดหุ่นต้องคำสาปก็เสร็จสมบูรณ์ อูหม่องก็เลยเตรียมการแสดงครั้งยิ่งใหญ่เพื่อเปิดตัวผลงานชิ้นเอกของเขา ซึ่งมันกลายเป็นการแสดงที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ผู้คนมากมายมารวมตัวกันที่ลานวัด เพื่อรอชมการแสดงครับ แสงตะเกียงสลัวสลัวๆส่องให้เห็นลีลาการร่ายรำของหุ่นเจ้าชายตัวใหม่ มันงดงาม อ่อนช้อยจน ดูเหมือนมีชีวิตจริง ๆ อย่างน่าขนลุกเลยล่ะครับ แต่แล้วบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ เมื่อผู้ชมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ หุ่นตัวนั้นไม่ได้มองมาที่ผู้ชม แต่คอของมันกลับค่อยๆหัน อย่างช้าๆ เสียงไม้เสียดสีกันดังเอียด เพื่อหันไปมองอูมองที่อยู่หลังฉาก ความตึงเครียดพุ่งถึงขีดสุดเลยครับ โอ้มองพยายามดึงสายชักเพื่อบังคับหุ่น แต่แล้วจู่ๆสายชักเส้นแรกก็ขาดผึงออกอย่างไม่มีสาเหตุ และนี่คือภาพที่สยดสยองที่สุดครับ เมื่อสายชักขาดออกจนหมดทุกเส้น แต่หุ่นเจ้าชายกลับยังคงร่ายรำต่อไปได้ด้วยตัวเอง มันเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ค่อยๆร่ายรำเข้าไปหาอู่หม่องที่ยืนตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจสุดขีด ไม่มีใครเห็นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นหลังฉากผืนนั้น แต่สิ่งที่ทุกคนได้ยินเหมือนกัน คือเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างสุดแสนสาหัสของอูมอง ที่ดังขึ้นมาแค่ครั้งเดียว ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิท ประเด็นที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ สิ่งที่ชาวบ้านไปเจอหลังจากนั้นครับ เมื่อพวกเขารวบรวมความกล้า แล้ววิ่งเข้าไปดูหลังฉาก พวกเขาพบร่างที่ไร้วิญญาณของอูหม่องนอนอยู่ครับ ที่ลำคอของเขามีรอยช้ำสีเขียว เหมือนถูกอะไรบางอย่างที่แข็งมากๆ บีบอย่างรุนแรง แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ หุ่นเจ้าชายไม้โลงศพตัวนั้น ได้หายตัวไปแล้วอย่างไร้ร่องรอย คำถามนี้แหละครับที่กลายเป็นปริศนาที่ยังคงหลอกหลอนผู้คนในมัณฑะเลย์มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วตกลงหุ่นตัวนั้นมันหายไปไหนกันแน่ ก็มีทฤษฎีหลักๆ ที่คนเฒ่าคนแก่เล่าต่อกันมานะครับ บางคนก็ว่ามันน่าจะหนีลงแม่น้ำอิระวดี แล้วก็สาบสูญไปแล้ว แต่ก็มีอีกหลายคนที่เชื่อว่ามันยังคงซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในเงามืดของเมือง รอคอยนักเชิดหุ่นคนใหม่ ที่มีความโลภมากพอที่จะปลุกมันขึ้นมาอีกครั้ง แล้วผู้ชมล่ะครับ คิดว่าหุ่นตัวนั้นหายไปไหนกันแน่ หรือว่ามันยังคงรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ในเงามืดจนถึงทุกวันนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเล่าลึกลับที่น่าสนใจแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยสำหรับคืนนี้ขอให้ฝันดีครับ